ครับสวัสดีครับ ที่คลิปนั้น หายไปชั่วระยะหนึ่งนะครับนะ อันนี้ผมก็ขอกราบเรียนท่านตรงๆว่าทำไมคลิปเรื่องหายขาดหายไป นะ ตรงนี้นี่ผมได้สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับนะ ที่พระองค์ท่านได้ให้สติผม นะครับให้ความรู้ผม แล้วผมก็ นำมาปฏิบัติแล้วผลของปฏิบัตินั้น นับว่า เป็นจริงอย่างที่พระองค์ท่านได้ พูดและได้แนะนำให้พี่ประสบนิกรของท่านนั้น นำเอามาใช้นะครับ ผมบอกตรงๆว่าผมนั่งร้องไห้นะครับ <coughs> เพราะว่า สำนึก นะครับว่าพระองค์ท่านนั้นทำไมถึงรู้ นะครับ ว่าเศรษฐกิจ มันจะต้องมีการต่อเนื่อง นะครับไม่ช่วง เวลาใดเวลาหนึ่งหรือปีใดปีหนึ่ง มันจะต้องเกิดขึ้น ในโลกนี้ นะครับ พระองค์นั่นสอนไว้หมดบอกไว้หมด นะครับแล้วแต่ใครที่จะ นำเอามาใช้ นำมาปฏิบัติคนนั้นรอดจริงๆอย่างผมเนี่ยครับ ผมบอกว่าถือว่าผมได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนั้นมาดำเนินการโดยไม่รอช้าเห็นไหมล่ะครับ อันนี้ปี 2549 ผมก็ได้ดำเนินการ ปลูกต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ต้นไม้นั้น ครับท่านที่เคารพครับ อันนี้ ผลที่ผมเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2549 ครับผมปลูกยูคาลิปตัสนะครับดูแค่ต้นสูงใหญ่พอสมควรเห็นไหมฮะ อันนี้ผม ได้ดำเนินการตามพระองค์ท่านได้ ให้ความรู้ผม เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยูคาแล้วก็ไม้ไผ่สีสุกนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมทั้งนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2549 ถ้าเรา ไม่มีอาหารเราก็หาหน่อไม้นี่ ไป ทำเป็นอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นต้ม แกงอะไรทำได้สารพัด เมื่อลำต้นแก่ เราก็นำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่น นะครับ จากสารหรือทำอะไรเห็นไหมล่ะครับ เยอะแยะไปหมด อันนี้ผลที่ผมได้นำมาปฏิบัตินะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เห็นไหมนะครับท่าน เนี่ยต้นยูคาเนี่ย จริงๆเนี่ยผมปลูกนะที่ปลูกเนี่ยผมปลูก กว้าง2 คูณ 2 เมตรนะครับกว้าง2 เมตรนะฮะยาว2 เมตร นะครับ ก็รู้สึกว่าจะถี่ไปหน่อยถ้าเราจะต้องการใช้ไม้ นะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนอย่างไร เราก็ปลูกตามนั้นนะครับในต้น มันก็ โตกันก็อาจจะลดหลั่นกันไปนะครับบางต้นโตใหญ่ นะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เห็นไหมล่ะครับ เนี่ยถ้าผมไม่ตัดสินใจเมื่อปี 2549 นั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ที่ผม มันเป็นที่ว่างบ้างอะไรที่มันก็ตายบ้างก็ธรรมดาของมัน นะครับ แล้วก็ ต้นที่ใหญ่เราก็ ตัดเอา ไปใช้ประโยชน์บ้างนะครับผมนำเอาไปทำเป็น โรงเก็บฟางนะครับก็พอสมควร อันนี้ยังเหลืออยู่ นะครับผมจะให้ท่านเห็น นะครับสูงใหญ่ พอสมควร แล้วมันใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงครับผมจะอธิบายให้รู้ว่ามันใช้ได้ยังไง นะครับ เนี่ย ช่วงที่เศรษฐกิจ ฝืดเคืองเนี่ย นะครับ ไม้ที่มันช่วยให้ผมได้เนี่ยก็คือ ผมก็คัดขาย นะครับต้น โตๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ต้นโตๆนี้ผมก็ให้ทางผู้ที่ต้องการที่จะเอาไม้ไปแปรรูป เป็นไม้อย่างอื่นนะครับที่เขาจะต้องใช้สอยตาม เขาอยากจะ เอาไปใช้ของเขาเห็นไหมล่ะครับ นี่เมื่อผม ไม่มีเงิน เงินไม่พอใช้เห็นไหมล่ะครับ อันนี้ผมก็ บอกเลยเนี่ยใครต้องการเนี่ย นะ บอกเอาไปเลยคัดเอาเลยเนี่ยต้นละ1,000 บาทเห็นไหม เห็นไหมเห็นสีป้ายตรงนี้ไหมฮะเนี่ย ต้นละ1,000 บาท 1,000 บาท เห็นไหมล่ะครับ มันแก้จนได้ นะเห็นไหมล่ะครับ แล้วก็ต้นเล็กๆนี้เราก็ อนุรักษ์เอาไว้ให้มันโตต่อไปเห็นไหมครับ เนี่ย ผมทำมาเนี่ย ตามแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้คือไผ่สีสุก นะเห็นไหมฮะ ตกอบรมโบราณนะครับ ไม้นะก็ใช้ประโยชน์ได้ในเรื่องของเป็นจักสานหรือเอาไปขายเป็นลำ มีประโยชน์ไปหมดครับท่าน นะ สิ่งไหนที่ท่านคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ท่านต้องทดลองท่านต้องทดสอบท่านปฏิบัติตามเท่านั้นถึงจะรู้ผลของมัน เห็นไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้แท้ๆนะครับนะที่ พระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณ อย่างเหลือล้น นะผมนั่งร้องไห้อยู่หลายนาที นะครับ ที่สำนึก ถึงพระองค์ท่าน ที่ให้สติผมไว้ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ท่านก็ยังไม่สายเกินไป เห็นไหมครับ ที่ผมออกคลิปแต่ละคลิปไปนั้นท่านลองทบทวนแล้ว และดูเถอะครับ เป็นสิ่งที่ผมได้ ประยุกต์คำพูด นะทั้งเชิงวิชาการทั้งเชิงในเรื่องของ การปฏิบัติจริง นะครับ ผสมผสานเข้าไปตรงนั้นเพื่อที่จะ เป็นความรู้นำเสนอให้ท่านได้รู้ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะ เรามองข้าม นะครับบางคนยังไม่เชื่อเลยว่าที่พระองค์ท่านน่ะพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่จริงอันนี้ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่เขาหมายไว้แล้วครับต้นละ1,000 บาทเห็นไหมแล้วครับ นี่ มันคุ้มไหมครับระหว่างไอ้13ประมาณ14-15 ปี นะครับ ที่เราไม่ได้มีอะไรมันมากมาย นะครับแล้วก็ปลูกแล้วก็ปล่อยมันไว้แล้วก็พยายามต้นเล็กๆก็พยายาม ในเรื่องของไม่ให้มันเกิดปัญหาเรื่องของ วัชพืช เช่นไอ้เถาวัลย์ ทางภาษาพื้นเวียงว่าเคลียร์เขา นะครับ ไม่ให้ไปพันมันไม่ให้ไปรัดมันก็พยายาม ไอ้ เขาเรียกว่า อย่าให้พืช เถาวัลย์เนี่ยไปพันไปรัดมันเพื่อจะทำให้ ต้นยูคานั้นแคะแกนแล้วก็โตไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะ ท่านที่มีที่ อยู่ แล้วไม่ได้เอาไปปลูกอะไร ก็ถือว่าท่านก็ปล่อยประโยชน์ เสียประโยชน์ตรงนั้นไป นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของที่เรามองข้ามกัน นะครับ ถ้าท่านเอายูคาไปลงปลูก ไว้นะครับนะท่านก็จะได้ เขาเรียกว่า ไม้ใช้สอย แล้วไม้ขายเป็นไม้เศรษฐกิจได้ นะครับ อันนี้ขายเป็นตันนี่ก็ช่วงระยะระหว่างนี้ก็รู้สึกว่าประมาณตันละ700-800-900 บาท นะครับต่อตัน มีเท่าไหร่หมดครับ เห็นไหมล่ะครับ ที่พระองค์ท่านน่ะประโยชน์3อย่างไม้4อย่างประโยชน์3อย่างเนี่ยที่ท่านให้ ข้อคิดเอาไว้นะ เนี่ยผมนำเอามาใช้แล้วมันได้จริงๆนะครับมันเกิดประโยชน์จริงๆ แล้วช่วยผมได้จริงๆเนี่ยพอผมจนเงินมา ผมประกาศแป๊บเดียว เห็นไหมนะครับ อันนี้ถ้าผมไม่ได้ขายเป็นต้น ผมก็ขายเป็นตัน มีคนมาถามซื้อ แทบจะทุกเดือนเห็นไหมครับ เป็นไม้เศรษฐกิจถ้าเรา ขายเป็นไม้เป็นตันไม้เป็น ไม้ฟืนไม้อะไรไม้ที่เขาเอาไป ในโรงงานกระดาษหรือ อะไรก็แล้วแต่ เขาต้องการอยู่เห็นไหมนะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันช่วยผม ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน รัชกาลที่9นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยรัชกาลที่10เนี่ยท่านก็ต่อยอดท่านก็บอกเห็นไหมนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง มาสานต่อพระองค์ก็ดำเนินรอยตามเห็นไหมนะครับ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะบางคนบางท่านอาจจะไม่เชื่อ นะ พี่น้อง เห็นไหมล่ะครับพระองค์ท่านน่ะ มีความห่วงใย ประสบนิกรของท่านมากน้อยแค่ไหนท่านก็ลองคิด เห็นไหม เนี่ยมันช่วยได้หมดเนี่ยไม้เนี่ยนะครับผมปลูกพื้นที่นี้ก็ประมาณสัก4 ไร่เห็นไหมครับ แต่วันนี้ผมจะให้ดูแปลงที่ผมปลูกยูคาก่อน นะครับ เนี่ย ผมปลูก เห็นไหมล่ะครับ ต้นละพันละพันเนี่ยครับนะ ก็ปลูกถ้า2 คูณ 2นี่ก็จะได้ประมาณสัก200 ต้น เห็นไหมล่ะครับ นะนี่ผมประมาณการคร่าวๆนะผิดถูกยังไงท่านลองพิจารณาความถี่ห่างของท่านก็ปรับใช้ตามเหมาะสมแล้วกัน ท่านจะใช้ไม้ประเภทไหนถ้าไม้ ประเภทที่จะใช้ขายเป็นต้น ก็ปลูกให้ห่างหน่อย ถ้าใช้เป็นในเรื่องของขายเป็นไม้เล็ก นะครับปลูกประมาณ2 ปีนี้ก็ตัดขายแล้วก็ปลูกถี่หน่อยเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมจะพยายามจะให้ความรู้ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของเรา เห็นไหมล่ะครับ ทุกวันนี้ ผมว่าทุกๆคนนั้นมีความฉลาด มีความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้ว นะครับ เพราะอะไรพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือ ธรรมชาติเนี่ยให้เรามานะครับสองมือสองเท้าหนึ่งมันสมอง ทุกคนมีขุมทรัพย์ทุกคนมีความเก่ง ทุกคนมีความฉลาด อยู่ในตัว ตัวเองแล้วเท่านั้น ขึ้นอยู่ว่าใครนะครับนะจะฝึกตัวเอง นะครับ ให้เกิดความฉลาดให้เกิดความ เขาเรียกว่า อัจฉริยะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้นเห็นไหมล่ะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่มัน เขาเรียกว่า เหนือจากการบังคับบัญชาของเรา นะพวกผีสางเทวดาหรือฟ้าดินอะไรมาดลบันดาลให้เราเป็นคนโง่ เป็นคนไม่ฉลาด นะอันนี้มันไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่ที่ตัวของเราเอง นะครับ ที่จะต้องปรับปรุงตัวเองนะพยายาม นะ ขุดเอา ขุมทรัพย์ของท่านน่ะที่พระองค์ท่านน่ะ หลายๆนะหลายๆเขาเรียกว่า หลายๆผู้มีความรู้ เห็นไหมนะครับ ที่ให้ ข้อคิดให้แนวปฏิบัติให้แนวทางที่เราจะ ใช้วิถีชีวิต ประกอบสัมมาอาชีพของเราเนี่ยให้อยู่ได้เนี่ย นะ มันเป็นที่เรื่องที่เราจะต้องปรับใช้ นะ ใช่ไหมครับ ถ้าเราติดตามคลิปต่างๆผมมานะผมออกด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมเนี่ยจะไม่ว่าใคร นะครับ ผมว่าตัวเองตลอด ว่าตัวเองเนี่ย มันทำไมถึงยากจนมันทำไมถึงเดือดร้อนมันทำไมถึง ไม่มีอยู่มีกินอย่างเขาเห็นไหมครับผมถามตัวเอง เมื่อถามตัวเองแล้วทำค้นหาคำตอบ ว่ามันเป็นเพราะอะไรคนที่ขยัน คนที่มีเงินมีทอง มีอะไรตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาทำไมมีได้มันเป็นเพราะอะไรเห็นไหมฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะผมพยายาม ค้นหาคำตอบแล้วปฏิบัติตามเห็นไหมแล้วครับ มันถึงมีวันนี้ยังไง นะครับ เนี่ยผมขายสัก100 ต้นเนี่ยผมก็ได้แล้ว100,000เห็นไหมล่ะครับ มันเป็นเรื่องที่ ง่ายๆ นะครับเราไปทำให้เป็นเรื่องยากมันก็ถึงลำบากอยู่ทุกวันนี้ไงครับ บางคนไปเชื่อ โชคโลก โชคลาภของขลังอะไรสารพัด เห็นไหมล่ะครับ มันไม่ใช่ท่านพระพุทธเจ้านะบอกว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชา นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่ หลอกลวง นะ มันเป็นเรื่องที่เราบังคับตัวเองไม่ได้ไปเชื่อเขาหลงเชื่อเขาก็ตกเป็นเหยื่อของเขา เห็นไหมล่ะครับบางคนมีเงินมีทองอยู่ดีๆแท้ๆนะครับ แต่กลับเอาไปให้เขาโดยที่ไม่ได้คิด นะเขาบอกว่าเอามาเถอะเงินนะผมจะเอามาลงทุนตรงนี้ นะจะได้ดอกเบี้ย50%อย่างเงี้ยนะครับท่านไปใช่เชื่อเขาทำไมละอะไร ถ้าเขามาดีจริงนะเขาไม่ต้องมาบอกคุณหรอกครับ เขาก็ต้อง ไปกู้ยืมเงินที่ไหนมาลงทุนเอาเองนะไม่ต้องมาชวน ให้ท่านนะผมก็เตือนไว้ นะผมก็เตือนไว้ คนที่เล่นหุ้นเล่นอะไรระวังให้ดีนะครับนะ <laughs> ผมไม่ใช่ว่าจะไป กล่าวหาว่าคุณไม่ดี แต่ก็ต้องพยายามเตือนสติตัวเองไว้ว่า ไอ้ตรงไหนนะที่มันให้เงินทุนเงินตอบแทนเยอะๆนะค่าตอบแทนเยอะๆนะ ต้อง ตั้งสติตั้งข้อสังเกตให้ดีนะ นั่นแหละมันจะพาให้ท่าน ได้ ยังไง ตามพระพุทธเจ้าบอกว่า มันเป็นเรื่องของความฉิบหายนะ เกี่ยวกับการพนันเกี่ยวกับ การทำงานที่มันเสี่ยงเกินไปนะ มันเป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะ หลอกลวงก็ได้ และไม่หลอกลวงก็ได้ นะ เราต้องคิดให้ดี นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ เราต้อง ใช้ ในเรื่องของประหยัดอดออม นะครับใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น นะ ถ้าเรามีแต่หาแล้วก็ไม่รู้จักประหยัดอดออม แล้วมันจะมีได้ตรงไหนล่ะครับ มันก็ใช้จ่ายหมดเกินที่รายได้เราหามา หาไม่ได้ เมื่อหาไม่ได้ มีปัญหาไปกู้เขามันก็เดือดร้อนเห็นไหมฮะ มันก็เป็นวงจรอยู่อย่างนี้นะครับนะ ท่านครับ เนี่ยผมเดินรอยตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ผมดูหลุดพ้นไง พวกท่านน่ะ ผมฟังดูแล้วเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยครับนะติดหนี้ติดสินเขา นะเวลาวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาก็พึ่งพาอะไรไม่ได้ นะบางคนผูกคอตาย เนี่ยผมสงสารนะครับนะอย่าผูกเลยครับคอตายอะ เราตั้งสติใหม่ นะครับทรัพย์ภายนอกเนี่ยไม่ตายหาได้ ถ้า คุณผูกคอตายนะ มันจะพ้นไหมครับนะมีบาปอีกตามพุทธศาสนานะเราต้องไปใช้บาปใช้กรรมตรงนั้นเพราะทำลายตัวเองไง นะครับผมเตือนสติตรงนี้ ท่านที่มีโรคซึมเศร้ามีอะไรนะครับนะหากิจกรรมพวกนี้ดู นะครับผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะก็ตามที่ภูมิปัญญาผมมีเห็นไหม สิ่งต่างๆวันนี้นะผมให้ เป็นวิทยาทาน นะ ผมจะบอกให้ ผมนั่งร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยเพราะสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน ที่ให้สติ นะเตือนเราให้รู้ว่า สักวันหนึ่งไม่วันใดวันหนึ่ง มันจะต้องมีเศรษฐกิจหรือวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้เมื่อก่อนก็ต้มยำกุ้งเห็นไหมปี 2540 นะครับ ก็ล้มละลายกันไปเป็นแถวๆนะ แต่สำหรับเกษตรกรไม่กระทบช่วงนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้โควิดเนี่ย มันกระทบหมด ไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศเดียวทั้งโลก นะครับ ผมก็ฝากไว้นะครับนะทุกคนทุกท่านต้องกลับมาสำนึก นะครับ เรามาร่วมไม้ร่วมมือกันดีกว่านะครับ ที่จะมาโทษว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูกคนนี้ อย่าโทษกันเลยครับ ทุกท่านนะมีส่วนผิดกันทั้งนั้นแหละ นะผมรวมผมด้วย นะ อย่าไปหาว่าตัวเองถูกทั้งหมดมันไม่ใช่ ไม่ผิดทางใดก็ทางหนึ่งเห็นไหมนะครับ เราก็ต้องมาช่วยกันแก้ไข นะมาร่วมไม้ร่วมมือกันพัฒนา เห็นไหมล่ะครับ เราอย่าโทษกัน เมื่อไม่รู้เราก็ให้กันแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ครับเนี่ยผมทำคลิปออกไปเนี่ย ผมปลูกต้นยูคา ท่านที่มีที่อยู่ นะฮะที่ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรไว้ก็นำยูคาไปปลูกเอาไว้ ไม่ว่าพื้นที่ที่ไหนที่มันเป็นที่สาธารณะที่มัน ปล่อยว่างนะรกร้างว่างเปล่านะเอาตรงนี้ไปแจมไปปลูกเอาไว้ เราไม่ได้ปลูกเอาที่เราปลูกเอาไม้เห็นไหมล่ะครับ ก็มันพื้นที่ประเทศไทยนะป่าไม้ทั้งหมด นะ ก็มันเป็นสมบัติของเราอะนะไม่ว่าป่าสงวนป่าอะไรป่าที่สาธารณะอะไร ทุกเรื่องมันก็มีเราก็มีส่วนอยู่ในนั้นนะ เราก็พยายามรักษาปกปักช่วยกัน ต้นไม้เนี่ยมันให้อะไรครับก๊าซออกซิเจนความร่มเย็น ให้ผลประโยชน์ เรื่องของการแปรรูป นะเอาไปใช้สอยเอาไปขาย นะเอาเงินมาใช้ในที่จำเป็นเห็นไหมล่ะครับ เนี่ยมันใช้ได้ทั้งหมดเนี่ย นะ ผมก็สรุปเอาง่ายๆว่า ท่าน ฟังคลิปดูคลิปผมแล้วก็นำไปปฏิบัติ นะ นำไปปฏิบัตินำไปคิดนำไป คิดแล้วนำมาปฏิบัตินะครับ ถึงจะได้รู้ ว่ามันจริงหรือไม่จริง ถ้าท่านฟังดู ไม่ทำตามไม่ปฏิบัติตาม ก็จบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะโทษใครครับ โทษรัฐบาลเหรอ นะโทษคนโน้นคนนี้เหรอโทษเทวดาฟ้าดินเหรอ มันไม่ใช่ต้องโทษที่ตัวเองเพราะตัวเองนะไม่ได้ นำเอาไปใช้ไม่ได้ปฏิบัติยังไง นะ ผมจึงบอกว่า ใคร ก็จะช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเอง นะ ตามพระพุทธเจ้า เนี่ย พระองค์ท่านเนี่ยรัชกาลที่9เนี่ยก็นำเอา นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของพระพุทธเจ้า ที่ได้สอนเอาไว้ นะ เนี่ยท่านเอามาปรับใช้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เห็นไหม พระพุทธเจ้าบอกไว้เลยที่คนจะทำให้คนดีได้นะต้องมีศีล อันดับแรกฆราวาสก็ศีลข้อ5นะ5ข้อนะทำให้ครบ แล้วมันจะยกระดับจิตใจของเรานะให้สูงขึ้น พอจิตใจเราสูงขึ้นเนี่ยไม่ตกเป็น อำนาจของฝ่ายต่ำ มันก็จะได้มองเห็นปัญหาต่างๆเห็นไหมล่ะครับ ท่านจะไปหลงเชื่อไง บางคนโอ้ยโอ้อวด ไอการทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะครับ ไม่ต้องไปนั่งให้มันเสียเวลาที่คนไม่รู้ก็ บอกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้วไปเสียเวลาทำไมล่ะครับนะ ท่านพุทธทาสท่านบอกเลย บอกว่า ท่านควรจะเคารพตามที่พระพุทธเจ้าเคารพ นะท่านบอกไว้เลย พระพุทธเจ้าเคารพนั่นอะไรคือหน้าที่เห็นไหมล่ะครับ ที่พระพุทธเจ้านะกำหนด นะบรรพชิตก็ศีล200นะ227อุบาสกอุบาสิกาก็ศีล10ศีล8เห็นไหมฮะฆราวาสอย่างเราก็ศีล5เห็นไหม ท่านบอกไว้หมด ว่าจะอยู่ในระดับไหน นะอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยที่จะมี ความสุขได้มันก็ต้องมีศีลก่อน นะก็นำธรรมะ นะครับ มาปรับปรุงมาใส่เข้า มันก็ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจาก ปัญหาความยากจนปัญหาเรื่องความเดือดร้อนต่างๆ เห็นไหมล่ะครับ โอ้ถ้าประเทศไทยเนี่ยนำพระธรรมคำสอนของพระองค์เจ้าเนี่ยนะพระบาท ทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงร.9เนี่ยเดี๋ยวนี้รัชกาลที่10ก็ต่อยอดเห็นไหมล่ะครับ แล้วพระพุทธเจ้าของเรานี่ยิ่งใหญ่เป็นศาสนาเอกของโลก เห็นไหมครับ นำมาปรับใช้ผมเชื่อแน่ว่าทุกคน ได้หมดครับนะทั้งทรัพย์สินภายนอกและทรัพย์สินภายใน นะ ทรัพย์สินภายนอกก็คือ ที่ดิน รถยนต์สร้างม้าวัวควายอะไรทุกอย่างนั้นเรียกว่าทรัพย์สินภายนอก ทรัพย์สินภายในนั่นก็คืออริยทรัพย์เจ็ด นะก็คูณความดีต่างๆเนี่ยนะครับนะมันจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เท่านั้นนะที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้พบกับความสุขความสำเร็จ ในเรื่องของ การใช้ชีวิตอยู่ในบนโลกนี้ นะครับ อัตตาหิอัตตโนนาโถนะพระพุทธเจ้าบอกไว้เลย ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นะครับ และกรรมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมไปตามกรรม นะกรรมนี้คือการกระทำ ถ้าใครทำดีได้ดีใครทำกรรมชั่วได้ชั่ว นี่ครับมันจะติดตัวติดตามเราไปทุก ภพทุกชาติอยู่ในบนโลกนี้ มันก็เกิดผลให้เราพบกับความสุขความเจริญ นะไม่ต้องยากจนข้นแค้นเห็นไหมล่ะครับ นี่เรามองข้ามใช่ไหมครับผมก็มองข้ามมานะ มาเป็นเวลานานพอสมควรเลยละนะครับนะเพิ่ง มาสำนึกได้ก็เผยแพร่ให้ท่านได้รับทราบนี่เห็นไหมล่ะครับ ครับชนะอื่นหมื่นแสนไม่เท่ากับการชนะใจตัวเองตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมจบไว้เพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ